โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะสอนเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับในการทำ Transition ที่เป็น Colorgrading นะครับเหมือนที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็เพิ่มลูกเล่นเข้าไปด้วยการใส่แถบสีดำด้านบนด้านล่างนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Cinematic Black Bar นะครับวิธีการทำทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปสอนการใช้งานแอป lumafusion คลิปนี้กันเลยครับ ในอันดับแรกเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเตรียม footage นะครับที่จะนำมาทำเป็นตัว Transition Color Grading นะครับผมก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสัก สอง อันแล้วกันนะครับ อันแรกนะครับมาที่ตัว footage ของเพื่อนๆได้เลยนะครับก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับมาที่เมนู Color and Effects ตรงนี้ครับที่แถบด้านล่างตรงนี้นะครับทีนี้ก็จะเห็นนะครับว่าด้านบนเนี่ยมีแถบเมนูให้เราใช้งานนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะทำการ Color Grade นะครับหรือว่าเป็นการแต่งสีให้กับคลิปวิดีโอของเรานั่นเองซึ่ง เมนูในการใช้ตกแต่งสีของตัวแอป lumafusion เนี่ยก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม เมนูตรงนี้นะครับที่เอาไว้จัดการเรื่องสีต่างๆนะครับรวมถึงใส่ลูกเล่นอะไรที่เกี่ยวกับสีนะครับตัวอย่างนี้เนี่ยผมก็จะใช้วิธีการแต่งสีแบบง่ายๆเลยก็คือไปนำ LUT ที่มีนะครับโยนเข้าไปในตัวคลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับก็คือมาที่แถบเมนูตรงนี้ครับที่เป็นลูกบาศก์นี่นะครับอันที่สอง แตะเข้าไปเลยเราก็จะเห็นว่า มี LUT นะครับหรือว่า preset สีนั่นเองถ้าให้เรียกเข้าใจง่ายๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น LUT ที่ผมได้ add นะครับหรือได้เพิ่มเข้ามาในแอป lumafusion นะครับส่วนวิธีการนำ LUT มาใช้งานในแอป lumafusion เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้ง LUT นะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะครับก็เข้าไปดูกันได้เลย โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็น LUT นะครับก็เลือกใช้ LUT ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าผมใช้ LUT ตัวนี้แล้วกันนะครับที่เป็น LUT ของช่องจิน ดี เอช อาร์ นะครับที่แจกเอาไว้แล้วผมก็ไปโหลดมาใช้งาน ก็จะได้โทนสีประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ Copy Layer เนี้ยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer นะครับมาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ ก็จะเป็นการ Copy เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer นะครับ คราวนี้เมื่อ Copy เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือให้เข้ามาที่หน้าปรับแต่งของตัว Layer นี้เลยนะครับ เข้าไปแล้วก็มาที่ Color and Effects ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็มาลบตัว LUT ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยก็จะกลับไปเป็นสีเดิมที่ยังไม่ได้ทำการแต่งนะครับขั้นตอนต่อมาให้เรามาที่เมนู Frame and Fit ครับ แล้วก็มาที่เมนู Cropping ครับในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะกำหนด Transition นะครับหรือทำการกำหนด Keyframe ให้กับตัวคลิปวิดีโออันนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ให้นึกภาพว่า ตัว layer ด้านบนเนี่ยนะครับมันวางซ้อนทับด้านล่างอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือ วิดีโอที่อยู่ด้านบนนะครับที่แสดงอยู่หน้าจอตอนนี้เราก็จะเห็นเป็นคลิปวิดีโอที่วางอยู่ด้าน layer ด้านบนนะครับถ้าปิดตาไปเนี่ยเราก็จะเห็นเฉพาะด้านล่างนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็กลับเข้าไปที่หน้าปรับแต่งเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็มาที่ cropping เหมือนเดิมนะครับเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็เลื่อนตัวแถบเวลาตรงนี้มาไว้ที่จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ให้เราแตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด keyframe ในจุดแรกนะฮะ จากนั้นเราก็ตั้งหน่วงเวลาครับว่าเราอยากจะให้ตัว transition เนี่ยมันมีหน่วงเวลาอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะตัวอย่างนี้ผมจะ เลือกมาสักประมาณ สาม วินาทีก่อนก็ได้ครับ เลื่อนมาที่วินาทีที่สามนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนตัวเส้น crop เนี่ยนะครับ ลากมาปิดไว้อีกด้านหนึ่งแบบนี้เลย นะครับ หรือจะใช้แถบเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ crop มาที่ หนึ่งร้อย เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์นะครับ แล้วลองแตะเล่นดู แค่นี้เองครับในการทำ Transition Color Grading ให้กับคลิปวิดีโอของเรานะครับ ทีนี้อาจจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ มาที่เมนู Cropping เหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะไม่ได้กำหนด Keyframe ที่จุดเริ่มต้นแบบนี้นะครับ สมมติว่าตัว Footage ของเราเนี่ยมีความยาวนะครับ เราอยากจะให้มันแสดงผลสักช่วง กี้เดี๋ยวกลับมาที่เดิมก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการลบ Keyframe ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ การล้าง Keyframe เนี่ยก็คือให้แตะที่เครื่องหมายกากบาทที่ซ้อนกันอยู่ สาม อันอันแรกเนี่ยนะครับ แตะไปเลยมันก็จะเป็นการล้าง Keyframe ที่เราเคยกำหนดเอาไว้นะครับ ทีนี้เราอยากจะให้ตัว Transition Color Grading เนี่ยมันเริ่มจากตรงจุดไหนเป็นจุดแรกนะครับ ที่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นก็ให้เราเลื่อนแถบเวลามาตรงจุดที่เราต้องการที่เป็น จะให้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ สมมติว่าผมจะให้เริ่มตรงนี้ ก็คือวินาทีที่สาม ประมาณนี้นะครับ ผมก็แตะปุ่มบวกครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เลื่อนแถบเวลาแล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าจะให้หน่วงเวลาประมาณไหน สมมติว่าผมหน่วงเวลา สาม วินะครับ แล้วรอบนี้ผมก็จะเลื่อนมาแค่ตรงกลางจอ แล้วก็ให้หยุดสักครู่หนึ่งนะครับ วิธีการดูว่าเราจะเลื่อนเส้น crop เนี่ยมาอยู่ตรงกลางจอ กลางจอคือตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวแถบด้านบนนะครับ เห็นตัวเลขวิ่งอยู่ไหมครับ เวลาที่เราแตะเลื่อนนะครับ เลข ห้าสิบ ก็คือตัวเลขที่อยู่ตรงกลางจอนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเลื่อนตรงนี้ให้อยู่ที่ ห้าสิบ นี่คือกลางจอแล้วนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ เล่นมาก่อน แล้วก็มาเริ่มตรงนี้ อ่า แล้วก็ มาหยุดอยู่ตรงกลางจอที่หน่วงเวลาที่วินาทีที่สามนะครับ จากจุด keyframe จุดเนี้ย ไปจุดที่สามเนี่ยเราอยากจะให้มันนิ่งค้างไว้ก่อนนะครับ ก็ตั้งหน่วงเวลาเหมือนเดิมครับ จะหน่วงสักกี่ จะหน่วงกี่วิก็แล้วแต่เราเลย สมมุติว่าผมจะหน่วงมาอีกสักสองวิ ตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้แตะเครื่องหมายบวกครับ เพื่อให้ keyframe จุดที่สามกับจุดที่สองเนี่ย เส้น crop เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องขยับอะไรแค่แตะปุ่มบวกนะครับ ทีนี้ก็กลับมาลองดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ จะเห็นว่า หลังจากที่ตัว Transition เริ่มแสดงผลในวินาทีที่สามนะครับ มาหยุดที่วินาทีที่หก แล้วก็ค้างนิ่งมาจนถึงวินาทีที่แปด ที่เราตั้งหน่วงเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ก็ใน keyframe จุดถัดมาเนี่ยเราก็ตั้งหน่วงเวลาเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลื่อนเส้น crop เนี่ยไปอยู่ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ crop ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะได้การแสดงผลของ Transition Color Grade แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับทีนี้เราลองมาทำดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ตัวไฟล์ Footage ของเรานะครับ เข้าไปที่หน้าปรับแต่ง มาที่เมนู Color and Effects นะครับ แล้วก็ไปตกแต่งสี ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมใช้วิธีการใส่ LUT เข้าไปเลยนะครับ เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็กลับออกมาที่หน้า Timeline ครับ ทำการ Copy Layer นี้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง Layer ครับ จากนั้นก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งของ Layer ที่เรา Copy มานะครับ ก็คือด้านบน แล้วก็มาลบตัว preset สีที่เราใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Frame and Fit นะครับ เลื่อนมาที่เมนู Cropping ด้านบนตรงนี้ครับ แล้วก็จัดการตั้งหน่วงเวลาครับในการกำหนด Transition Color Grade นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะใช้วิธีไหนครับ จะเริ่มจากจุดแรกเลยก็ได้ ก็คือแตะปุ่มบวกเพื่อกำหนด Keyframe นะครับ จากนั้นก็ตั้งหน่วงเวลาครับว่าจะให้ หน่วงเวลาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่า สาม วิก็เลื่อนมาที่ตำแหน่งที่ สาม วินาทีนะครับ จากนั้นก็มาเลื่อนแถบ crop นะครับ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะครึ่งหนึ่งก่อน แล้วก็ไปตั้งหน่วงเวลาในคีย์ที่ สาม หรือที่ สี่ อีกทีหนึ่งก็ได้ ตัวอย่างนี้ก็จะให้เลื่อนมาทีเดียวเลย เสร็จแล้วก็กลับออกไปดูนะครับ เราก็จะได้ตัว Transition Color Grading นะครับ ทีนี้เราก็จะเพิ่มความน่าสนใจของคลิปวิดีโอของเราด้วยการเพิ่ม แถบที่เราเรียกกันว่าแถบ Cinematic Black Bar นะครับ ที่เป็นแถบสีดำด้านบนด้านล่างนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่มาที่เมนู Source นะครับ แล้วก็มาที่ Title นะครับ จากนั้นก็แตะเลือก Preset ข้อความนะครับ ลากลงมาวางทับไว้ที่เลเยอร์ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากตัวนี้ให้คลุมตลอดคลิปของเรานะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ อยู่ที่แถบเมนู Title ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยลบตัว ข้อความตัวอย่างอันนี้ทิ้งไปได้เลย จากนั้นก็แตะปุ่มบวกตรงนี้ แล้วก็มาเลือกเมนูที่สองนะครับ เลือก Shape อ่าแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนสีของ Shape อันนี้นะครับ ให้เป็นสีดำก็เลือกสีดำครับ ตรงที่เมนู Face Color นี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เราจะทำการ ยืดนะครับ แถบสีดำนี้ให้เต็มจอแบบนี้ ใช้เมนู Scale X นะครับ แล้วก็ เลื่อนโดยใช้เมนู Center Y คราวนี้เราก็ดูนะครับว่าแถบสีดำเนี่ยเราจะให้มันเล็กใหญ่แค่ไหนนะครับ โดยใช้เมนู Scale Y นะครับในการปรับความหนาของขอบสีดำว่าจะเอาประมาณไหน แล้วก็เลื่อนตัว Center Y นะครับไปวางชิดไว้แบบนี้นะครับด้านบน ถ้ามันใหญ่ไปก็มาที่เมนู Scale Y เหมือนเดิมนะครับ ปรับลดลงนิดนึง แล้วก็ขยับตัว Center Y ขึ้นไป ได้ขอบดำประมาณนี้นะครับ ความหนาของขอบดำที่เราต้องการ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เราทำการ Copy ตัวนี้ครับ มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แตะ Copy เมื่อ Copy เสร็จแล้วก็ให้ใช้เมนู Center Y นะครับในการลากมันออกมา มาวางไว้ขอบด้านล่าง วางตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ก็คือชิดกับตัวขอบจอนะครับ เท่านี้เราก็จะได้ตัวแถบ Cinematic Black Bar นะครับ หรือแถบสีดำด้านบนด้านล่างนี่นะครับ ก็เป็นการเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็ให้คลิปวิดีโอของเรานั้นดูมีลุคภาพยนตร์เลยนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้นะครับไอตัวแถบสีดำด้านบนด้านล่างเนี่ยเราสามารถเซฟเก็บเอาไว้ใช้งานในครั้งหน้าได้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆนะครับอยู่ที่เมนู Title แบบนี้นะครับ แล้วก็มาแตะที่เครื่องหมายดาวนะครับ ตรงนี้ที่เป็นรูปบวกนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็แตะเครื่องหมายดาวอีกครั้งหนึ่งครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็กลับออกไปที่หน้าไทม์ไลน์ครับ สมมติว่าผมจะลบแถบสีดำนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วเรามาดูวิธีการนำแถบ Cinematic Black Bar มาใช้นะครับ ก็คือมาที่เมนู Source เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่เมนู Title ครับ อ่า แล้วลองสังเกตช่อง User Title ด้านบนนี้นะครับ จะเห็นตัวที่เราเซฟไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ ก็เอามาใช้งานได้เลย วิธีการนำมาใช้งานก็จิ้มค้างแล้วก็ลากลงมาวางไว้ที่เลเยอร์ด้านบนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าคลิปวิดีโอของเราก็จะมีแถบสีดำด้านบนด้านล่างเรียบร้อย เท่านี้เองเราก็ครั้งถัดไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งสร้างแบบนี้นะครับ ก็สามารถจับแล้วโยนลงมาได้เลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำ Transition Color Grading นะครับ พร้อมกับใส่แถบ Cinematic Black Bar เข้าไปนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง แปดห้าสาม ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ